สวัสดีครับ ผมเบิ้ลนะครับ จากร้านเบิ้ลมอไซค์สองศูนย์หนึ่งห้า วันนี้ขอพาเพื่อนๆมาชมนะครับ Honda ซี แอล ห้าร้อย นะครับ เชิญชมรถรอบคันกันได้เลย คันนี้พิเศษมากๆนะครับ เป็นรุ่นใหม่เลยนะครับ New ซี แอล ห้าร้อย นะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะครับ รุ่น Cafe Edition นะครับ มาพร้อมท่อโยชิมุระแท้จากศูนย์นะครับ มีหน้ากากหน้าแท้จากศูนย์นะครับ ใครมองหารุ่นนี้อยู่คันนี้สภาพสวยเหมือนใหม่นะครับ ประหยัดเงินในกระเป๋าไปกว่า เจ็ดหมื่น บาทเลยนะครับ สภาพสวยเหมือนใหม่เลยนะครับ ผมนำเสนอในราคาดีๆนะครับ เพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ ซี แอล ห้าร้อย รุ่น Cafe Edition นะครับ รถอายุแค่ สอง เดือนนะครับ ราคาเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เลขไมล์ใช้น้อยมากนะครับ วิ่งมาเพียง เจ็ดร้อย กว่าโลแท้ๆเท่านั้นนะครับ คันนี้ผมให้สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ใครสนใจก็เข้ามาชมรถตัวจริงที่ร้านได้เลยนะครับ คราวนี้เราลองมาชมเลขไมล์กันนะครับ อย่างที่บอกครับ เลขไมล์ใช้ไม่เยอะนะครับ วิ่งมาเพียง เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ โลแท้ๆเท่านั้นนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ ครับ คันนี้ใช้เงินดาวน์นะครับ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ทำสัญญาผ่านรับรถได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ